สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหนูเล็กนะคะที่นี่เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะนะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ เป็นสาขา 2 ของเรานั่นเองนะคะ กับหนูเล็กที่ช่องนี้ช่องเดิมเลยนะ ช่องหนูเล็กรถมือ 2สำหรับวันนี้นะคะ รถที่หนูเล็กนะคะ ต้องการจะมารีวิวนะคะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกันนี่เป็นคันนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขทะเบียนที่ลูกค้าจะได้ไปเป็นเลขนี้เลย 5กไก่ทอพุเท่านะคะ 4227 สวยๆ คันนี้นี่เองนะคะที่หนูเล็กนะคะจะพาลูกค้าไปชมนะคะ การรีวิวรถคันนี้นะคะรบกวนลูกค้าที่น่ารักนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะ เริ่มกันเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะ เจ้า Toyota Altis ปี 2016 เครื่อง 1.6G นะคะคันนี้สิ่งที่ได้ไปนะคะ ก็จะเป็นนี่ดวงไฟนะคะ ดวงไฟเป็น multi-reflector เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 เส้นนะคะ ตัดเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ โฉมหน้านี้ก็เป็น minor change นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ดูรายละเอียดในส่วนของตัวรถรอบๆคันนะคะ ถัดมานะคะล้อนี่ที่ลูกค้าจะได้ไป เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยได้นะคะ จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะน็อต 5 รูนะ ยางที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็นยาง Bridgestone นั่นเองนะคะ ปีสัปดาห์ยางนะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ 44/20 นะคะ ตัวรหัสยางที่ลูกค้าได้นะ จะเป็นรหัส 205/55R16 นะคะ คันนี้ดอกยางยังเหลือๆนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อีกเป็นปีๆเลยให้ดูในส่วนว้าย ประทานโทษทีค่ะ ให้ดูในส่วนของตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คก็เป็นโช้คเดิมๆนะคะ แท้ๆจากโรงงานนะคะ ตกแต่งแต้มสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ และโครงสร้างนะคะสำหรับคันนี้โครงสร้างเนี่ยการันตีในส่วนของโครงสร้างว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจกเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว กระจกของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้เลย ให้ดูเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็เป็นกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ทั้ง4บานนะ นี่ยืนยันนะคะจากตัวสติกเกอร์นะคะ ว่าเป็นกระจกของแท้แน่นอนนะคะ มือจับนะคะ จะเป็นมือจับสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ คันนี้กุญแจที่ได้ไปเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบ keyless ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยาง ปีเดียวกันเลยนะคะ ทั้ง4เส้นนะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของตัวโครงท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายของเขาเนี่ยนี่ก็ตกแต่งไปด้วยไฟนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ตัวอักษรหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยยังอยู่ครบ ชัดเจนทุกตัวนะคะ ไม่มีตกหล่นหายไปไหนนะคะ มีไฟเบรกมาพร้อมกับตัวไฟเบรกทับทิมนะคะ แล้วตัวนี้นี่เขามีตัวเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ได้ไฟครบจบเลยนะสำหรับคันนี้ เดินให้ดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ ดูกระจกกันอีกสักรอบนะคะ กระจกอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะ เป็นกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยเขามีตกแต่งด้วยตัวโครเมียมมาให้รอบคันเลย สวยๆเลยค่ะคันนี้ได้ไปก็คือครบเลย มานะคะ ข้างในกันบ้างนะ มาดูในโซนของตัวฝาประตูนะคะ ฝาประตูเดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อตไม่รวมไม่ขยับนะคะ ตัวขอบยางนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไม่มียุ่ยนะคะ ไม่มีเปื่อย สีของประตูนะคะ จะเป็นสีดำตัดสลับกับสีเบจนะคะ แล้วก็มีตกแต่งด้วยตัวเมทัลลิกด้านนี้ด้วยนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะ อยู่ด้านขวามือ มีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำให้นะคะ1ช่อง เบาะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเบาะสีเบจนะคะ เบาะยังคงใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ เบาะไม่ยุบไม่ย้วยนะคะลูกค้า แต่สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เบาะของเขายังเป็นเบาะปรับเลื่อนเองอยู่นะ ดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เชื่อมฝาประตูหัวน็อตเดิมหัวเดิมนะคะ ไม่หลวมไม่ขยับแต่อย่างใด ไม่มีรอยไขนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ถัดเข้ามาภายในนะคะ ตรงบริเวณช่องแอร์ของเขาก็จะมีตกแต่งนะคะ ด้วยสีเบจตัดสลับกับตัวเมทัลลิกนะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ สวยงามนะพวงมาลัยที่ลูกค้าได้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสำหรับคันนี้นะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ แล้วก็มีปุ่มนะคะเป็น ฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงให้ตรงนี้เลย หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะคะ จะเป็นลักษณะมีวงกลมนะคะ3วงเรียงๆกันตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ จะมีตกแต่งนะคะด้วยลาย Kevlar นะคะ เป็นสีน้ำตาล ตัดสลับกับตัวสีดำนะคะ เล่นได้เป็นในโหมดของส่วน CD MP3 FM AM นะคะ แล้วก็ มีช่องสำหรับเชื่อมต่อนะคะ USB ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะ ปรับได้ 4 ระดับด้วยกัน มีช่องสำหรับเสียบปลั๊กไฟนะคะ 12 โวลต์นะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ แบบขั้นบันไดนี่ มีตกแต่งด้วยตัวเมทัลลิกนะคะ แล้วก็หุ้มหนังสีดำตรงนี้ด้วยมือนะคะ
เบรกนะ
ก็จะอยู่ด้านซ้ายเนาะ นี่กดปุ่มด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วให้2ช่องนะคะ ช่องเก็บเอกสารนะ มีมาให้ปกติเรียบร้อยคู่มงคู่มือนะคะ อยู่ในนี้ครบเลย ด้านบนนะคะ ตัวม่านกันแสงก็มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็มี เปิดไฟด้านนี้ได้ด้วยนะ ไฟคู่หน้านะคะ ติดปกติ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ มีครบเหมือนกันเลย ตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีไฟมาให้อีกหนึ่งดวง ด้านหลังนะคะ นี่กว้างๆเลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารของเขานะคะ เก๋งซีด้านขนาดกลางนะคะ นั่งได้ 2-3 คนไม่เบียดเลยนะ นั่งกันแบบสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายนะ เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ด้านใน เริ่มกันนะคะ ตั้งแต่ตัวฝากระโปรงนะคะ ดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะ หัวน็อตหัวเดิมๆนะคะ เหลี่ยมๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีหมุนไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยนี่ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ สังเกตดูนะคะ ด้านท้ายในจุดเม็ดอาร์คยังคงอยู่นะคะ หัวน็อตก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมอยู่นะคะ การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างท้ายนะคะ ว่าไม่มีการโดนชนหนักจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนเดิมเลยนะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.6G คันนี้รุ่นนี้นะ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีมาให้พร้อมนะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่กันครบๆนะคะ ลูกค้าค่ะ เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมีการรีวิวกันนะ ก็เป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวเครื่องเป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ 1.6 ลิตรนะคะสำหรับคันนี้ ลักษณะห้องเครื่องนะคะ สะอาดเลยนะทำความสะอาดมาแล้วอย่างใหม่เลย ที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้เนี่ย 1.6 ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ดูกันในส่วนของตัวจุดเม็ดอาร์คนะคะ ยังคงอยู่จุด QC นะคะ ยังคงอยู่เลยนะ หัวน็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตเดิมๆไม่มีหลวมไม่มีขยับนะจ๊ะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ มีส่วนของตัวป้ายมอกนะคะ ยืนยันนะคะ ความแท้เดิมของเขาจากโรงงาน หัวน็อตด้านขวาแก้มน็อตขวา ดูกันนะในส่วนของตัวนี้นะคะ ไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะ ตัวคานนะคะ ก็ยังตรงๆอยู่นะ ไม่มีการโดนชนหน้าหนักมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ซูมให้ดูกันเลยนะ นี่ ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาชมรถนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายกันอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะ เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าที่ต้องการที่จะออกรถคันนี้นะคะ มีรายได้นะคะ เพียง 17,000 บาทนะ ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยคนเดียวนะคะ ตัวเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยในส่วนเลขไมล์เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการเช็คระยะทุกเลขไมล์นะคะ ใบคู่มงคู่มืออะไรคืออยู่ครบหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวก่อนจากกันนะคะ อย่างที่เคยเรียนแจ้งทุกๆคลิปเลยนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้สักนิดนึงนะคะ ไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตวิดีโอคลิปกันนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ